สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กองถ่ายเพลงใหม่ล่าสุดอีกแล้วกับออยเลอร์อีกแล้วนะคะทุกคนซื้อเพลงว่าบ่ได้แค้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ออยเลอร์ไม่ได้มาเล่นเป็นนางเอกนะคะ เราเล่นเป็นนี่เจ้าหน้าที่เร่งรัดเวรกรรมนะคะหลายคนจะงงว่าคืออะไรต้องรอดูนะคะที่ MV บ่ได้แค้นนะคะ
บ่ได้แค้นแต่ว่ามันสั่งคักหลายถ้าเธอถูกรถชน
บ่มีความละอายจักหน่อย
บ่ต้องพากันมาบายบายเว้าเฮ็ดหยังน้อว่าห่วงใยเธอกับเขาเบิ่งเฮาแค่ควายโตหนึ่ง แค่ปันคนดีทั้งที่หักหลังเฮ็ดให้เฮาพัง ทำไมคือเฮาต้องซึ้งเธอเอาอีหยังมาคิด
ก็คือ ตรงมุมนี้แล้วก็มุมที่
คนบางคนให้ได้ทุกอย่างเบิดทั้งชีวิตก็ให้ มันก็ยังใจร้ายมันก็ยังใจร้ายมันก็คล้ายงูพิษ
ครับผมก็สวัสดีครับผมเอ็กนะครับธีรพัฒน์สมชยาครับผมใน MV เพลงบ่ได้แค้นนะครับเอ็กก็รับบทเป็นชื่อเอ็กนะครับแต่ว่าในบทบาท character ที่เป็นผู้ชายที่เจ้าชู้นะครับเสือผู้หญิงครับง่ายๆครับแม่น
สวัสดีค่ะ แอนนาวานิสาค่ะ รับบทเป็นแฟนของพระเอกค่ะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ศัลยกรรมมาแล้วค่ะ บทบาทก็ค่อนข้างที่จะแซ่บอยู่ค่ะ ก็รอติดตามใน MV นะคะ บอกเลยว่าเด็ดแน่นอน
อ่ะ
มองหน้ากัน ไปไปหาลายอื่นต่อ
เอาเลยครับ
หนึ่งเอามือออก หัน
เคยมีความรักที่แค้นเขาไหมเขาทำให้เราเสียใจหรืออกหักอะไรเงี้ย
แต่ถ้ามีก็จะมีตอนเรียนมหาลัยครับตอนกระทำก็คือเราก็ให้ใจเขาไปแหละ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้ใจเรา แล้วก็เขาคุยกับอีกคนนึง ซึ่งคนนั้นมีรถขับ มีรถยนต์ขับ แต่เราขับมอเตอร์ไซค์ไงเขาก็อาจจะเลือกคนนั้น มันก็ไม่ผิดเพราะว่าทุกคนต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองใช่ไหมครับ แต่ในใจนะคิดอยู่ว่าอยากเอาคืนพอคิดไปคิดมามือนึงแล้ว มันก็จะเป็นเวรกรรมอีกคือก็เลยปล่อยไปเลยเอาไปเฮ็ดตัวให้มันดีขึ้น
ถามว่าเรื่องแค้นในชีวิตแต่ก่อนก็คือจะมีเยอะมากนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือปล่อยวาง ปล่อยให้มันเป็นตามเวรตามกรรม
เรื่องที่ทำให้ออยรู้สึกว่าแค้นที่สุดก็คือ อันนี้เป็นเรื่องตอนสมัยแบบ puppy love มัธยมนะคะทุกคนก็คบกับเพื่อนผู้ชายคนนึงคบกันมาเรื่อยๆแล้วก็เหมือนเขาก็ไปคบกับเพื่อนเรา โดยที่แบบว่าถึงขั้นแบบไม่มีอะไรกัน โดยที่บอกว่าไม่ได้คบกัน แล้วทีนี้มาจับได้ก็เลยแบบเลิกกันแยกย้ายร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็เสียใจแหละตอนนั้นแต่ว่าเราไม่ได้คิดที่จะแก้แค้นหรอก แต่ว่าพอแยกย้ายกันไปเรียนมหาลัยใช่ปะแล้วมีช่วงหนึ่งที่เราอะได้ไปคบกับเพื่อนเขาอีเพื่อนอีผู้ชายคนนั้นอะแล้วผู้ชายคนนั้นก็เลยมาคุยกับเราว่าแบบใครก็ได้ในโลกใบนี้ทุกคนทำไมเธอต้องมาคบกับเพื่อนเราทำไมเธอต้องมาคุยกับเพื่อนเราเราก็เลยบอกเขาไปว่าแบบเมื่อก่อนเธอก็เคยคบกับเพื่อนเราเหมือนกันใช่ อันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นการแบบเราไม่ได้ตั้งใจจะแก้แค้นเธอนะ แต่ว่ามันเป็นเวรกรรมของเธอเองที่แบบเธอต้องโดนแบบนี้บ้างจะได้รู้สึกเหมือนเราบ้างนี่
ว่าห่วงใยเธอกับเขาบนเฮาแค่ความ คนบางคนให้ได้ทุกอย่างเบิดทั้งชีวิต
เป็นลุคที่ออยแบบชอบอีกแล้วอาจจะแบบว่าชุดหนังสีดำอาจจะไม่ได้ดูใหม่มากสำหรับออยเลยแต่ว่านี่ความ fierce คือออยเป็นคนไม่ค่อยกล้าแบบว่าเปิดหมิงหน้าผากเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองหัวล้านแต่
นี่
แต่วันนี้ที่เปิดเพราะว่าโดนบังคับ
ว่า เรา โดนบังคับค่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้
วันนี้พี่ออยใน MV ได้เล่นด้วย
ใช่
แต่วันนี้ได้เล่นไม่เยอะเพราะว่าเราไม่ใช่ตัวหลัก
ใช่ ต้องบอกว่าตัวหลักจริงๆวันนี้ก็คือมีพี่แอนนานะคือคนสวยของเราพี่แอนนานี่คือเป็นออยแบบว่าติดตามแกใน TikTok อยู่แล้วชอบดูคลิปน้องเฟย่ามากแต่ว่าออยก็มีแบบอยู่ใน MV บ้างเหมือนกันนะก็ต้องรอดูออยเป็นเจ้าหน้าที่เร่งรัดกรรมนะทุกคนแล้วก็มีลูกน้องเป็นคุณนาวที่แบบว่ามี
รอบนี้
รอ
ในทุกๆเพลงในไทดอล
ใช่ใช่ใช่
ใช่สวัสดีครับ
อ่ะ เริ่มเลย
สวัสดีครับคุณนาวคุณรับบทเป็นอะไรกับคุณออยเลอร์ฮะ
วันนี้ รับบทเป็นลูกน้องเจ้าหน้าที่
เราไม่อยากเป็นลูกน้องกับเธอแล้วอ่ะ
เร่งรัด เวรกรรม
อืม
เราอยากเป็นแฟนกับเธอได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
ว้า ฝากผลงานเพลงล่าสุดด้วยนะคะบ่ได้แค้นนะคะแล้วก็มีนี่ พระเอกนะต้องเป็นพระเอกนะเพราะว่าเขาแบบว่าอยู่ใน MV ของไทดอลแทบทุก MV เลยนะคะฝากให้ออยหน่อย
อืม
ฝากมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของออยเลอร์ด้วยนะครับ
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงว่า บ่ได้แค้น
คิดนานจัง
ก็ไปฟังพร้อมๆกันนะฮะเปิดช่องไทดอลไม่รอเลยหรือไปพิมพ์ใน YouTube ThaidolMusic
เพจเหรอคะเพจอะไร
มา เพจ ThaidolMusic IG ThaidolMusic TikTok ไทดอลมิวสิก
อืมอืม
ท่องมาแค่นี้จำมาแค่นี้ด้วย
ใช่ใช่ติดตามได้เลยนะครับเพราะว่าเพลงนี้สนุกแล้วก็แบบผมชอบท่อนในท่อนแบบมีแบบหมอลำ
เพลงร้องไงคะท่อนฮุก
เดือน
อยากมีแฟนได้ใช่
ไม่ใช่ เอา
ท่อนนั้นใช่ใช่
ต้องไปฟังว่ามันร้องยังไ
ต้องไปฟัง
ใช่ใช่
ง
ฝากไปด้วยนะครับแล้วก็
ครับผม
อะไรนะ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ครับ